สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยจะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้นั้นก็ถือว่าต้อนรับวันวาเลนไทน์ดีขึ้นปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นทุกชนิดยางพารานั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราตกต่ำหรือปรับบวกเพิ่มขึ้นนั้นก็น่าจะมาจากสาเหตุเจ็ดหลักนี้นั่นเองครับก็คือ หนึ่ง สภาพของอากาศ สอง การใช้ยางพารา สาม เศรษฐกิจของโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไรของนักลงทุน และ เจ็ด ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับ เราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี เจ็ดสิบบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทแปดสิบสี่สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ดบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม เจ็ดสิบเอ็ดบาทสามสิบหกสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาสองบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาทสามสิบหกสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด สามสิบบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสามบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบเก้าบาทสี่สิบแปดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบหกบาทสี่สิบแปดสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางเคลฟ สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ นั่นเองครับ นี่ก็คือราคายางของตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นั้นจะราคาจะขายไม่ได้เท่ากับตรงนี้ ราคาซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ราคามีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราในแต่ละชนิดของต่างประเทศตลาดโลกกันเลยนะครับว่ายางชนิดไหนตลาดโลกนั้นมีราคาปรับขึ้นปรับลดลงอย่างไรนั่นเองครับ